เฟิร์นเชื่อเลยว่าทุกท่านเนี่ยนะคะอ่าเวลาซักผ้าเนี่ยบางคนอาจจะซักเครื่องบางคนอาจจะซักมือนะคะบางคนเจอปัญหาที่ว่าใช้ผงซักฟอกเขาเนี่ยซักผ้าไม่สะอาดใช่ไหมคะสำหรับผงซักฟอก Mighty Wash ของเรานะคะเข้มข้นมากนะคะแล้วก็เวลาซักแล้วเนี่ยซักเครื่องได้ซักมือได้นะคะเข้มข้นซักแล้วก็ตากในที่ร่มได้ไม่มีกลิ่นอับนะคะแล้วก็ซักเสร็จแล้วเวลารีดผ้านะคะก็คือไม่ต้องฉีดน้ำยารีดเลี่ยงมากแล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยค่ะนะคะผ้าก็จะสีสดใสผ้าขาวก็ไม่ต้องใช้ไฮเตอร์ผ้าสีก็คงสดใสเหมือนเดิมค่ะและในวันนี้นะคะน้องเฟิร์นมีการสาธิตผงซักฟอกมาฝากด้วยนะคะอ่า เดี๋ยวเฟิร์นสาธิตผงซักฟอกให้ดูนะคะ บางท่านอาจจะยังไม่เคยดูวิธีการสาธิตนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้น้องเฟิร์นจะสาธิตให้ดูเลยนะคะ ค่ะ จะเห็นน้องเฟิร์นนะคะเตรียมแก้วน้ำไว้สองแก้ว ค่ะ จะเห็นน้องเฟิร์นเตรียมแก้วน้ำไว้สองแก้วนะคะอ่าตัวนี้ ใส่น้ำครึ่งแก้วนะคะไปเติมน้ำด้านในมานะคะโอเค แล้วก็อันนี้เป็นแก้วใสสะอาดนะคะ ค่ะแล้วก็อันนี้คือผ้าก๊อซนะคะผ้าก๊อซตัวนี้สีขาวสะอาดนะคะน้องเฟิร์นจะขอใช้แทนผ้าขาวนะคะน้องเฟิร์นจะหยิบมาในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ สองแผ่นนะคะ แล้วก็สองแผ่นนะคะโอเคค่ะ ตัวนี้ อันนี้คือน้ำมันพืชนะคะน้ำมันพืชตัวนี้เนี่ยจะใช้แทนคราบเหงื่อไคลของเรานะคะ เฟิร์นจะผสมไปในแก้วใสสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นทิงเจอร์นะคะใช้แทนพวกคราบเลือดคราบกาแฟอย่างเงี้ยค่ะเชื่อไหมคะคราบกาแฟคราบเลือดเนี่ยเวลาหกใส่เสื้อผ้าซักไม่ออกเลยค่ะนะคะหรืออย่างผู้หญิงเวลาใครมีประจำเดือนนะคะเปื้อนเสื้อผ้าใช่ไหมคะก็ ใช้ผงซักฟอกเราได้เลย โอเคค่ะ ค่ะและต่อไปนะคะจะเป็นแป้งนะคะแป้งตัวนี้ก็จะแทนคราบเหงื่อไคลของเรานี่แหละค่ะที่เป็นก้อนๆเป็นคราบไคลของเราเองนะคะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ เป็นไงบ้างคะในนี้ ดำเลยนะคะ ดำมาเลยเชียว นึกว่าเฉาก๊วย ไม่ใช่ ไม่ใช่เฉาก๊วยนะคะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะเห็นว่าอากาศร้อนแล้วเป็นเฉาก๊วย ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นผ้าขาวสะอาดนะคะ น้องเฟิร์นจะใส่ลงไปในนี้ ที่น้องเฟิร์นผสมเอาไว้ อ่า โอเคค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ อ่า โอเค อ่า แก้วนี้ แก้วนี้ แก้วนี้จะเป็นผงซักฟอก mighty wash นะคะ ผงซักฟอกของ timely ค่ะ แก้วนี้จะเป็นผงซักฟอกตามท้องตลาดนะคะ ของท้องตลาดเนี่ย เฟิร์นใส่เต็มช้อนเลยนะคะ เต็มที่เลยนะคะ ใส่เข้าไปในนี้ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ของ timely ผงซักฟอก mighty wash นะคะ เฟิร์นใส่แค่นิดเดียวพอ แค่นิดเดียวนะคะ ประหยัดมาก นิดเดียวค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะคุณ อันนี้ของ Timely Mighty Wash นะคะ จะเห็นใช่ไหมคะว่าน้ำใสสะอาดนะคะ ไม่มีส่วนผสมของแป้งเลยนะคะ เป็นผงซักฟอกเอนไซม์ แล้วก็อันนี้เป็นผงซักฟอกท้องตลาด ดูสีเป็นไงบ้างคะ ขุ่นเลยเชียว อ่า โอเคนะคะ เมื่อเฟิร์นผสมเสร็จแล้ว เฟิร์นก็จะเอาผ้าที่เฟิร์นผสมไว้นะคะ อ่า สมมุติว่าสองอันนี้คือเครื่องซักผ้านะคะ โอเค อ่าค่ะ อันนี้นะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวซักผ้าก่อนนะคะ อ่า ด้านนี้เลยค่ะ ดูเลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะคนไปพร้อมๆกัน เวลาเท่าๆกัน เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ผงซักฟอกของเรานะคะ น้ำใสสะอาดนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีพวกคราบเหงื่อใคร คราบทิงเจอต่างๆนะคะ ก็ไม่ทำให้น้ำผงซักฟอกเรามีคราบไหลย้อนนะคะ ใสสะอาดอยู่นะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ หลังจากซักเสร็จ ขาวสะอาดค่ะ และสำหรับผงซักฟอกตามท้องตลาดนะคะ ซักไว้นานแล้วค่ะ เกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นค่ะ ซักยังไงก็ไม่ขาวสะอาดนะคะ แล้วก็ยังมีคราบไหลย้อนกลับมาเปื้อนเสื้อผ้า สกปรกดำมากๆนะคะ อย่างบางท่านเนี่ยมีบุตรแล้วนะคะ ลูกไปไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ตรงคอเสื้อนักเรียนนะคะจะเป็นคราบเหงื่อเหลืองดำอย่างเงี้ยค่ะ ลองใช้ผงซักฟอก Mighty Wash ได้เลย พวกถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เลยสะอาดเกลี้ยงนะคะอ่าโอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูบ้างอ่าลองเอาอันนี้นะคะ ไปซักของเรา ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คนเชื่อไหมคะ คนส่วนใหญ่จะกลัวมากตรงปัญหาที่ว่าคราบไหลย้อนกลับมาที่เสื้อผ้าใช่ไหมคะ ไม่กล้าเอาผ้าสีกับผ้าขาวผสมกัน แต่ตัวนี้เนี่ยเราซักผสมกันได้เลย นี่ค่ะ ไม่เกิดคราบไหลย้อนกลับมาที่เสื้อผ้าเรานะคะ
เอา
อ่าโอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะ
มามาบอกมา
อ่า เดี๋ยวดูใกล้ๆ เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวให้ดูให้ให้ดูจากฝั่งนี้ก่อนเลย
มามาว่าที่
อ่า เป็นไงบ้างคะผ้าของเรา
มาว่าที่
ขาว ขาวสะอาด ขาวขึ้นนะคะ อ่า
เออ
โอเค ขาวขึ้นไหมคะ
เดี๋ยวก็ไปจัดการ
โอเคค่ะ น้ำใสสะอาดนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยนะคะดูแลในเรื่องของรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย อย่างบ้านใครที่เป็นแม่น้ำคูคลองนะคะ มีน้ำคร่ำดำๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ใช้เสร็จปุ๊บนะคะเขาก็จะใช้ตรงเนี้ย อ่าอาจจะล้างห้องน้ำหรือว่าอ่าใส่กระถางต้นไม้รดน้ำต้นไม้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถึงเทลงไปใน อ่าน้ำคูคลองต่างๆนะคะอ่ามันก็จะไปปรับชั้นบรรยากาศนะคะ ก็คือผ้าตรงนี้อ่าน้ำตรงนี้ค่ะ ไม่ไม่ทำลายธรรมชาติ น้ำของเราก็จะขาวสะอาด แต่ต้องใช้ใช้เวลานิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักครู่นะคะ น้ำก็จะขาวสะอาดนะคะสำหรับการสาธิตผงซักฟอกของน้องเฟิร์นจบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ